สวัสดีค่ะ วันนี้เจินจะพาทุกท่านมาทำเมนูขนมไข่ค่ะ เป็นขนมไข่แบบโบราณนะคะ ใช้พิมพ์แบบนี้เลย พร้อมเทคนิคนะคะของการเผาพิมพ์ก่อนใช้งานด้วยค่ะ แล้วก็ขนมไข่วันนี้ของเรานะคะ ก็จะเป็นสูตรกรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็สีสวยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลย ก่อนที่เราจะเริ่มทำขนมกันนะคะ ก่อนอื่นเจินจะมาแนะนำวิธีการเตรียมพิมพ์ก่อนนะคะ วันนี้เราใช้พิมพ์ขนมไข่แบบโบราณนะคะ พิมพ์แบบนี้จะเป็นพิมพ์โลหะค่ะ แล้วเราจะต้องนำพิมพ์ไปเผาก่อนค่ะ การเผาพิมพ์นะคะ ข้อดีก็คือ หนึ่งก็คือจะป้องกันสนิมที่จะเกิดขึ้นบนพิมพ์ของเรานะคะ อย่างที่สองก็คือเวลาที่เราทำขนมเนี่ย ขนมจะได้ไม่ติดพิมพ์ค่ะ สามารถแคะขนมออกมาได้รูปร่างสวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวเราสอนการเผาพิมพ์ก่อนนะ อย่างแรกเลยนะคะ พิมพ์อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เจินก็จะใช้น้ำมันพืชนะคะกับแปรงซิลิโคนแบบนี้นะคะ จุ่มน้ำมันพืช แล้วเราก็ทาให้ทั่วๆพิมพ์เลยค่ะ ทาทั้งในหลุม แล้วก็ทาตรงพื้นผิวด้านหน้าด้วยนะคะ เป็นการเตรียมพิมพ์ก่อนเริ่มใช้งานครั้งแรกค่ะ ทาน้ำมันเยอะหน่อยนะคะ พอเดี๋ยวเรานำไปเผาแล้วพิมพ์ของเราก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีออกดำๆค่ะ การเผาพิมพ์เนี่ยมันก็เหมือนกับเทคนิคการเตรียมกระทะ พวกกระทะเหล็กนะคะ ก่อนใช้งาน ทำให้ขนมไม่ติดพิมพ์ค่ะอ่าตอนนี้เจินก็ทาไขมันเป็นน้ำมันพืชนะคะ เรียบร้อยแล้ว หน้าตาพิมพ์จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราเอาไปใส่เตาอบนะคะ ที่เราวอร์มไว้ที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาค่ะ เจินวอร์มเตาอบไว้ที่ สองร้อย องศานะคะ แล้วเจินก็จะเอาพิมพ์ใส่เข้าไปเลย เราจะเผาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะนำออกมาค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้หลังจากที่เผาแล้วนะคะ มันจะมีกลิ่นน้ำมันออกมานะ แล้วก็มีควันเป็นปกตินะคะ เผาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เจินจะทิ้งไว้ในเตาต่อนะคะ แล้วก็เจินจะลดอุณหภูมิเตาเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา เพราะว่าเดี๋ยวเจินจะทำขนมไข่ต่อเลยนะ ลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เจินจะเริ่มจากการร่อนของแห้งก่อนค่ะ วันนี้เราก็ใช้กระชอนร่อนแป้งตาทีๆนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันนะคะ ก่อนอื่นเริ่มจากการร่อนแป้งก่อนนะคะ อันนี้เป็นแป้งเค้กค่ะ แล้วก็ผงฟูนะคะ ให้ร่อนสองอย่างนี้เข้าด้วยกันก่อนนะคะ ชามผสมอีกใบหนึ่งนะคะ ให้ตอกไข่ลงไปสามฟองค่ะ วันนี้จะใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ จากนั้นนะคะจนจะใส่เกลือนะคะลงไปในไข่เลย แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ วานิลานะคะ นมค่ะ แล้วก็ เอส พี นะคะ ใส่ทั้งหมดลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราใช้เครื่องตีนะคะ หัวตะกร้อแบบนี้นะคะ เริ่มเปิดเครื่องตีได้เลยค่ะ หลังจากที่ตีจนส่วนผสมฟูข้นแบบนี้แล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าส่วนผสมตั้งยอดแบบนี้เลยนะข้นๆ เราก็จะทยอยใส่แป้งลงไปค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เจินขอเอาหัวตีออกก่อนนะคะ ทีนี้จะไม่ใช้เครื่องตีแล้วนะคะ แต่จะใช้วิธีการตะล่อมส่วนผสมเอานะคะ จากนั้นนะคะให้ทยอยใส่แป้งลงไปค่ะ ครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันนะคะ วิธีการนี้ทำเบาๆนะคะ พอเริ่มเข้ากันดีก็เติมแป้งเพิ่มค่ะ เวลาตะล่อมนะคะ ให้มือซ้ายนะคะ หมุนชามไปด้วย มือขวาก็ตักนะคะ ตักแล้วพับออกจากตัว แล้วก็มือซ้ายก็หมุนไปด้วยค่ะ ตะล่อมจนส่วนผสมเนียนเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถุงบีบกันค่ะ ตักส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ เดี๋ยวที่นี้นะคะจะไปบีบใส่พิมพ์ค่ะ เดี๋ยวไปเอาพิมพ์ออกจากเตาอบก่อน หยอดลงไปเลยนะคะ ข้อสำคัญก็คือพิมพ์ขนมต้องร้อนจัดนะคะ เมื่อเราหยอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็รีบนำมาใส่เตาอบนะคะ อบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาค่ะ ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีค่ะ ใช้ไม้ปลายแหลมแบบนี้นะคะ ช่วยประคองแคะออกมานะคะ นี่ค่ะ สวยเลย ขนมไข่ของเรา อืม อร่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูขนมไข่ของเราค่ะ ขนมไข่นะคะ วันนี้ก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ แต่เนื่องจากว่าขนมไข่เป็นขนมที่ไม่มีไขมันในตัวเองนะคะ ดังนั้นเวลาทานอาจจะรู้สึกฝืดคอสักนิดนึงนะคะ แนะนำว่าทานคู่กับชาร้อนหรือกาแฟร้อนก็จะเข้ากันเป็นอย่างดีเลยค่ะ แต่ข้อดีของการที่ขนมไม่มีไขมันในตัวเองนะคะ จะทำให้ขนมเก็บได้นานค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของเรานะคะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าจะพาทุกท่านไปทำเมนูอะไรอย่าลืมติดตามกันค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะสำหรับท่านไหนที่อยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ